กัลยา อาบน้ำปะ ปะอาบน้ำสวยๆ ปะ โอ้ มา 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 จะอาบน้ำเนาะ วันนี้อาบน้ำเนาะ นี่อุปกรณ์อาบน้ำพร้อมแล้วค่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อที่มดจะแต่งโตให้น้องกัลยาคนสวยเนาะ ก่อนแต่งสวยมดก็จะจับน้องออกมาอาบน้ำก่อน เพราะว่ากัลยาเป็นควายน้อยที่มักไปเกียกขี้ตม ผิวขี้ตมนี่สิฝังแน่นในผิวน้องเลยค่ะอาบเสร็จก็ต้องมาผึ่งผิวให้แห้งก่อนนะคะ
หลังจาก
เดี๋ยวก่อนแต่งสวยมดจะแจกสูตรผิวสวยอ้วนสมบูรณ์ให้ค่ะ ที่มดใช้เป็นประจำในคอกเลยก็คือโตไคโตซานฟาสพลัสนะคะ ใช้ง่ายมาก ผสมน้ำให้น้องกิน 10 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตรค่ะ หรือว่าจะเอามาผสมน้ำรดฟางอัตราส่วน 1 ฝาต่อน้ำ 20 ลิตรก็ได้ค่ะ มดบอกเลยค่ะว่าสูตรนี้น้องกินหญ้ากินฟางได้เก่งมาก เพิ่มภูมิต้านทาน ขนก็สวยสดใส เพิ่มน้ำหนัก ปรับสมดุลฮอร์โมน เร่งการสืบพันธุ์ด้วยนะคะ และยังใช้ได้กับสัตว์หลายชนิดทั้งงัว ควาย ไก่ แกะ แพะ เป็ด หมา แมวค่ะ ผลลัพธ์ก็เบิ่งจากน้องๆ ในคอกได้เลยค่ะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัวเลย สามารถจิ้มในตะกร้าที่มดปักได้เลยนะคะ
กัลยา มาเร็วนี่ อาบน้ำเสร็จมาแต่งสวยๆ เร็ว แต่งสวยเสร็จ แต่งสวยเสร็จแล้วกลับบ้านเนาะ